ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราดูด EXP หนึ่งล้าน ใส่รถเวลหนึ่งเนี่ยรถจะเวลถึงเท่าไหร่ และก็ถ้าเกิดว่าเราดูด EXP ใส่เนี่ย เราจะได้ค่า P หรือค่า S หรือไม่นะครับนะวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับผมนะเริ่มต้นนะตอนนี้นะผมมีรถ เอ่อมิโอะนะ ไม่รู้อ่านว่าชื่ออ่านว่ามิโอะหรือเปล่านะนะอยู่คันหนึ่งนะเวลหนึ่งนะเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะ เรามาใส่ EXP เลยดีกว่าว่า ใส่แล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ อืมเวล up เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูครับ ค่า P ขึ้นนะครับผมนะ ค่า P ขึ้นหนึ่งแล้วนะครับผมนะ เราดูตัวต่อไปนะครับ อ่า ค่า P ขึ้นสองครับนะ EXP หมื่นสี่นะฮะลดเวลยี่สิบห้านะครับ ต่อไปนะ EXP จากหมื่นสี่นะครับ บวกอีก เจ็ดพันนะครับ บวกอีกเจ็ดพันนะครับนะ เป็นสองหมื่นหนึ่งนะครับ สองหมื่นหนึ่งลดเวลสามเอ็ดนะฮะ แล้วก็สองหมื่นแปดเวลสามหกครับ เราดูไปเรื่อยนะฮะ จนครบสิบอันนะ สิบอันใน EXP มันจะประมาณเจ็ดหมื่นนะครับผมนะโอเคครับนะ ตอนนี้ EXP เราในรถในรถเรานะ EXP เจ็ดหมื่นนะฮะ รถจะเวลห้าสิบสี่นะครับผมนะ เราไปต่อกันเลยครับ อันนี้จะเป็นอีกแสนสี่นะฮะ อีกแสนสี่อีกแสนสี่ก็จากเจ็ดหมื่นก็เป็นสองแสนหนึ่งนะครับผมนะ มาดูกันนะฮะว่า EXP สองแสนหนึ่งรถจะได้ถึงเวลเท่าไหร่นะครับอ่าจากสองแสนหนึ่งนะฮะ จากสองแสนหนึ่งตอนนี้นะฮะ ได้เวลเจ็ดสิบสองนะฮะ จากห้าสี่นะฮะ อ่า ต่อไปครับ เราเพิ่มอีกไปอีกสองแสนหนึ่งฮะ เป็นสี่แสนสองนะครับผมนะ ไป EXP ลดสี่แสนสองนะฮะ รถจะได้เวลแปดเจ็ดกับอีกหกสิบแปดเปอร์นะครับผมนะ อ่ะ เราเพิ่มไปอีกหน่อยนึงฮะ อีกสี่แสนสองนะ สี่แสนสองกับอีกบวกอีกสองแสนแปดนะครับนะ ตอนนี้จะเป็นเจ็ดแสนเรียบร้อยนะครับผมนะ เรามาดูดีกว่าว่าเจ็ดแสนนี่จะได้เด็กแค่ไหนนะ เอ้าเฮ้ย ผมรู้สึกผมใช้เกินไปอันหนึ่งนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ประมาณเจ็ดแสนเจ็ดพันนะครับผมนะอ่า เจ็ดแสนเจ็ดพันนะฮะ นะ ตอนนี้รถเวลหนึ่งร้อยหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ใช้ EXP เจ็ดแสนนะครับผมนะ ต่อไปฮะ เราไปดูที่หนึ่งล้านดีกว่านะ อ่า อืม โอเคครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ จากรถเวลหนึ่งนะ อี พี หนึ่งล้านนะฮะเรา ได้ถึงเวล หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลยนะครับผมนะ ไก่เก้าสิบห้าเปอร์นะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกแค่นิดเดียวเราก็จะร้อยสิบสองอยู่แล้วนะผมนะ แล้วก็ สำหรับรถที่ยังไม่เคยทำการใส่ อี พี มาก่อนนะ อี พี ไม่เคยถึงมาก่อนเนี่ย เราจะได้ค่า P มาว่าสิบเอ็ด ค่านะครับผมนะ โอเคฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม